มะนาวชอบลูกมะนาว
หน้าตาอย่างพี่ไม่น่าจะ รั้นได้ขนาดนั้น
ไม่น่าจะดื้อขนาดแก
ดื้อนะ
แต่บางคนจำจำไม่ได้ฟังชื่อเรื่องแรกเนี่ยแต่ฟังเรื่องนี้ก็รู้เลยเรื่องนี้โกหก แต่มีบางช่วงที่แบบเออลืมฟังเรื่องแรกพอฟังเรื่องสองอ๋อโกหกแน่เลย
ตอนเรื่องแรกของหนูพี่หมอยกเลย เชื่อเลยเหรอ
แต่เรื่องเนเน่อะ จริงๆอะถ้าสมมติว่าไม่รู้ว่าเนเน่เป็นยังไงแล้วเราก็จะเชื่อนะแต่เรารู้ไงเนเน่ขนาดแตะตัวตองยังไม่กล้าจะแตะเลยแหนจะไปตามจีบผู้ชาย
ไม่เห็นแตะอะไรอืม
เออ
อะไรจริงกันทุกวันทุกวัน
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มชินแล้วไง
อ๋อ เดี๋ยวให้เจ้พูดเดี๋ยวให้เจ้พูด
ตองเน่เยอะมาก
เอาแล้วไงเอาแล้วไงมันเริ่มมีอะไรแล้วไง
ไม่ชอบมาพากลแล้วไง
โอ้โหตายแล้ว เมื่อกี้อัดเมื่อกี้อัดเทปไปเปล่า
แกขนาดนี้เลยเหรอ
พี่พวกเอาความอื่นมานั่งอีก
วีคนี้ขอเสนอคำว่าสังทอง
คืออะไรวะ
คำว่าไปอีก
เขาห้ามพูดถึงบุคคลที่สามเว้ย
สวยไปอีก หน้ายาวไปอีก
แล้วใครคือบุคคลที่สาม
สังทองคือบุคคลที่สาม
ตัวละคร
เหนื่อยไปอีก
ก็เป็นบุคคลที่สามเขาจะเสียใจปะถ้าเขามาได้ยิน สังทองจะเสียใจปะ
ขอขอลูกขอ
มันรู้ตัวหรือยังแค่นี้แหละ
อะไรอะไรคือสังทอง
เวลาคนทำอะไรที่แบบแย่ๆเราก็จะพูดคำว่าสังทอง
แล้วสังทองที่ตรงไหนวะ
ถ้ามีคนข้างนอกที่เขาชื่อสังทองเขาจะรู้สึกแย่ปะ
แกไม่รู้หรอกว่ามันแย่ยังไงแกต้องไปถามพี่เอ
เรื่องสังทองอ่ะ
เออ
อ๋อเฮ้ยมีหนังยางอุ้ย เออหนังยองเลยไม่มีอะไร
เป็นพริก
อ๋อ
พริกพริก
กุ้ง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 
เขาหั่นพริกหยวกหั่นเป็นแว่น
หมูและเนื้อ
สีดำ โอ้ของผมหยก
คืนนะคะ
โอเคป้าเล่นนานแล้วอะ แต่ว่าต้องมือด้วยนะ สาธิตสิลูก
ต้องจิกตาจิกด้วยนะขอดูหน่อยจะติดตาด้วย
โอเคป้า
น่ารักไปอีก
น่ารักไปอีก
ค่ะ อ๋อมุกก็มีจุดเด่นที่รอยยิ้มค่ะ มุกก็เคยลุกไม่ได้ว่ะ
ยิ้มให้กับ